สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกว่า Fortuner คันนี้ยังอยู่นะครับ คันนี้นะคุ้มๆไปเลยนะครับ ปี 17 นะ เลขไมล์120,000นะครับ ราคา 875,000 บาทนะครับ ตัว 2.4 ขับ 2 นะครับ 2.4V นะ จะมาบอกให้ทุกคนฟังว่ายังอยู่นะครับบอกสั้นๆนะครับ คลิปนี้นะ นี่สภาพนะครับ สวยนะครับ บอกเลยนะ คันนี้เป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับนะ ไม่เคยเข้าอู่เลยแน่นอนนะครับ รับประกันไมล์แท้ด้วยนะ โครงสร้างตัวถังเดิมๆหมดนะครับ อย่างที่ผมเคยได้รีวิวไว้คลิปก่อนๆนะครับ รถคันนี้ยังไงก็เดิมนะครับ ยังไงก็สวย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ 2.79 นะครับ และรถครอบครัวนะ เราไม่ได้มีแค่ Fortuner อย่างเดียวนะครับ Mu X ก็มีนะครับ Mu X ก็มีนี่ด้านโน้นนะครับที่จอดอยู่นะ Mu X ก็มีหรือว่า Ford Everest ก็มีนะครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะครับ โทรหาหรือว่าทักหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะ เรารับซื้อด้วยนะครับ ลูกค้ามีรถคันไหนจะเอามาตีราคาเทิร์นนะครับ หรือว่าเช็คราคาไว้ก่อนก็ได้นะ โทรหาผมได้เลย หรือว่าแอดไลน์ผมได้เลยนะครับ เบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ แอดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Fortuner นะครับ จะมีปี 16 ถึงปี 17 นะครับ แล้วก็จะมีปี 20 นะครับ เป็นโฉม Legender อีกก็มีนะครับ อีกหลายคันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ ก็ โทรหาผมได้นะครับ จะโทรมาขอรูปเพิ่มเติมหรืออะไรก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีรับใช้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ